ดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้ <coughs>
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีบ่าวมิง บ่าวมิงนี่ งานประจำเรามาหาเลาะตลาดทุกมื้อพุ่นนะเออ แต่ละมื้อเพิ่น
แต่ละอาทิตย์บ่
เออ มันเท่าไหร่แต่มันนะ
มันนะเศร้าบาทก็ขาย
ยี่สิบบาท เอายี่สิบบาทเด้อ
โอ้ย
เออมันทอดสดๆเลยพี่น้อง
มันยังดอกมื้อละมื้อละหมออาทิตย์ละหมอ
เออมันทอดสด
ซื้อซอยน้องแน่
ดีแหละเนาะปลูกมันก็มาทอดขายในตลาดเนาะมีอาชีพเฮ็ด
ปลูกมาขายได้สิซื้อบักมันน่ะ
มาปลูกมาขายเราอ่ะปลูกมันเด้อ
บ่ได้ปลูกจักต้นบาทนี่
เอามันมาทอดมันแซ่บ
บ่ได้ปลูกเพราะต้น
แล้วมันแซ่บ ของแซ่บเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออหอยเดือเฮ้ยหอยเดือ
ถุงเท่าไหร่หอยเดือ
เออหลาย
อืม
ขนมป้านจะหาสิบบาทเด้อ
ขนมแกงขมวนเด้อบอกมาได้แกงขมวนเด้อ ขนมขมวน
ยี่สิบบาท
อ่าซาบา
เป็นแลกเป็นเงินกีบเท่าใด
จะยังซื้อหยัง
เอาเงินบาทนี่แหละเขาที่เงินบาทแพงทั้งนี้
ไม่
ขีดก็ได้เงินบาทก็เอา
มันสิแพงกันได้พันหนึ่งกับสามพันหนึ่ง
<laughs> ยันว่าพันหนึ่งเขาให้พันเอ็ด
บอกคำตันบ่ซื้ออันนี้ซอยบ่
ซื้อหยัง
หาซื้อได้ไรซื้อไปฝากผู้สาวน่ะ
โอ้ขนมปานบ่บ่บ่
บ่แพง
ย้ำก็มีข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บเด้อทางนั้นน่ะ
ซื้อหอยเดือ
หอยเดือพี่น้อง
เบิ่งได้ข้าวปุ้นน่ะก็แซ่บไปแล้วน่ะ
เอาใบพันเลย
บ่ใบพันเลยอยากแลกอยู่
<laughs> เอาว่าว่าไอ้ว่าตรงๆสายอยากแลกอยู่เนาะมันจบ
จบเลยไปเลย
เออจบข่าว
ต้องตีมาเลยคอยอยากแรก
เออ
บอกตรงๆโลดเนาะพี่น้อง
มันจะขาดหัว
<laughs> มื้อนี้มาเลาะตลาดบ้านน้อยปังเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านแม่น้องลิงลิงพี่น้อง
เออก็คือสิคุ้นเคยเนาะบ่าวมิงก็สิมาถ่ายประจำเนาะ เออ มาทุกอาทิตย์เดี๋ยวสิเลาะรอเบิ่งรอส้มก่อนพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มตลาดก่อน เป็นตลาดน้อยๆตลาดหมู่บ้านเด้อพี่น้อง ไปบ่าวแพงพาเลาะบ่าวมิงพาเลาะตี้บ่าวมิง
เออเจ้าบ้าน
เออ <laughs> โอ้บ่าวมิงไอ้ อ้วนขึ้นเว้ย ป้าตัวอ้วนแห้ง
เจ้าบ้าน ป้าตัวถึงละเจ็ดพันอ่ะ
เอาถุงละร้อยแพงมึงคือบอกเอาถุงละร้อย เอาเลยวะมึงเอาถุงห้าสิบบาทแล้ว
เออ
เอาถุงห้าสิบบาทละ
นี่สิเป็นตลาดหมู่บ้าน
มาคุง มาคุงมันต้นมีเบิด
เฮ้ย กูเห็นรถนิวเคลียร์
เสียไปถล่มไป เขาโพดอืม ข้าวโพดบ่ได้ซื้อซ้ำสิไปทางใหม่ล่ะ
ไปทางไหน สิพากันไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะกับกัปตัน
มีบ้าน
กับแม่น้องหลิงหลิง มื้อนี้รอลุ้นรอชม วัดคึมธรรมพระพี่น้อง
<laughs> สิไปวัดคึมนำพระบ่าวมิงบ่ไปบ่ หรือว่ามีธุระ
อยู่ในบ้านนี่เลยน้องว่า
เออ
ไปส่ง
โอ้
บล็อกส่งน้ำเพิ่น
เออ
โอ้พี่น้องบ่แพงสิปลูกผักมาขายนี่แหละ
โอ้นก เออเอามาก็ขายได้ มีเขาเก็บถี่อยู่
เออบ่ค่อยมีผักเนาะ ผักบัวผักชีบ่ค่อยมี
บ่มิง มีมีเขาเก็บถี่ค่าถี่อยู่หรือว่ามาขายได้ปกติ
ขายได้ปกติ
เออบ้านได้ยังมาขายก็ขายได้
โดยมีแต่ว่ามาเช่า
ฮะ
เต้า
มาเช่ามาเช่าแล้วได้ที่เลือกเอาแล้ว
เออมาแต่เช้า คิดว่ามาเช้าคิดว่า เออมามามาแต่เช้าเลยได้เนาะพี่น้องเนาะ
ได้มองใด
อ๋อ
เลือกเอาแต่เช่า
แกพักมาขายเลยคะแนวเนี่ย
บ่แพงสิแก่ผักมาขายเลยพี่น้อง
เออ พักมึงน่ะปลูกทันอยู่บ่ผู้ใหญ่ใจดีเมาไปเบิดพอแห้งละ
ทันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกันมีอีกรอบหนึ่งพี่น้องตอนนี้ก็ยังหลายอยู่ผักหอม
เออ ยังหลายเนาะ
โอ้มีหอยมีหยังพี่น้อง อาหารป่า
โอ้นกนก
นกกระเจ้า
นกนกกระย่างคือนกเจ้าวะ นกย่างก็มีเนาะ
เจอปืนแล้วเนาะเขาจ่อคอ
<laughs> ตลาดกับโบใหญ่ไม่ได้เนาะพี่น้องมีแต่มาขายรอบเช้าแล้วกะ
ครับ
สวยๆกะกลับเนาะ
ขายดีบ่
อันนี้บ้านเฮาอันนี้
โอ้ยคันเมาก็มาเมาอยู่เฮือนนี่แหละสิมาเมาหยังอยู่นี่
<laughs> บ่มีเวียกมีเวียกซอยอยู่ อันนี้บ้านเป็นบ้านน้ำมุงเนาะมาขายอยู่เนาะหอยปังอันนี้
บ่แพงก็ไปซื้อประจำพี่น้องฮะ
สื่อประจำสื่อประจำ
ยามมีงานแล่นหาเพิ่นโลด
อืม ปะ
มาซื้อซอยเซฟขาดนะแม่
เซฟขา
เออ
ได้ยังอ่ะ
หอยเดือ
หอยเดือกับมันทอด
โอ้ยหอยเดือกูพาผมมาซื้อ
น่ะอยู่ในไส
ไปซื้อไปซื้อหอยเดืออันคมๆ
หอยเดือคมอีกเลย
จะซื้อได้หาบอก
มันถ้าลองเบิ่งแล้วข้อยสิไปปล่อยมันกินห้ำคันแนวนี้
มัก <laughs> มักขมมักขมเลยนะ เฮาก็ อันนี้เป็นเนาะพี่น้อง มาถึงมือตลาดพอดีเฮาก็เลยจอดแวะพี่น้องเบิ่ง ปกติน่ะเฮาสิไปทำบุญพี่น้องวัดธรรมพระเนาะอันนี้ก็เลย มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ
รอส้มคลิปบ่าวแพงพี่น้องอันทำบุญนะ
อืมคลิปกัปตันกับถ่ายคือกัน <laughs>
หอยเดือ
ไม้เดือมันทอดไว้ซื้อรถไปขี่อยู่หากยามันหัก
เตือนปืนปืน
ไล่ยิงกันแถวทำพาน่ะคักอยู่เด้เนาะ
อยากได้รถนิวเคลียร์นะ
โอ้เพลงสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่วะ
บ่ติดเพลงลาวบ่ติดดอกเนาะ
บะ
ถามบ่มีเราถ่าย
เออยำก็มีเนาะ โอ้เราเห็นยำก็มีเว้ย อะไรอีหยังอะนะ
ขอบคุณ
ข้าวปุ้นโอ้ข้าวปุ้นยำ สาวแพงมักอยู่แล้วข้าวปุ้น
ซื้อไปซอยไปผักเสื้อแพง
โอ้เห็ดเห็ดน่ากินหลาย
พี่น้อง
ใส่กล่องสะอาด
ขอบคุณ เป็นตะกินเนาะ
เผื่อมามัน มันยำมันอะนะเปรี้ยววะ
ให้ไปกินอยู่วัดเลย
หมดแล้วกูบ่มักข้าวปุ้นนะ
ยักไปทางไหน
อันนี้เผือก
เผือกมันโอ้ผู้บ่งขายมันแหละพี่น้องบ่แพงมาตลาด หับซื้อมันเหมือนมาหับบ่
สิเอามันในใช้มาขายเฮ้ยเอา
ปลูกอันนี้มันแก้ว
อยู่ในไส
ในสวนหั่นน่ะ
มีเลยบ่
มีฮะ
โอ้ยฮอดชิบัวอยู่บ่เด้
ชิมว่าขายดอก
สองโลขายเนาะคนมันอยากขาย
เออ
ขายหลายดอกขายในหนึ่งเขา
เอาเพิ่มอีกบ่
ซิมนะบ่ซิมมายังซื้อ
เตยอยู่บ่เตย เออ
ซิมดูจังว่า
ไป
จะได้อยู่
ไปไป
เพิ่นสั่งให้ซีมซีมเบิดหมอเป็นยังไง
บ่บ่บ่นี่เด้นี่ซีซีมอยู่นี่
ไป
เดี๋ยวเฮาก็สิไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออ ลาบ่าวมิงก่อนสิไปแล้ว พี่น้องต่อจากคลิปย่างตลาดเนาะมาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อย มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เงียบสงบ วัดเงียบสงบเนาะพี่น้องเนาะ ปกติกะ กัปตันก็ได้มาแล้ว หลายเถื่อแล้วพี่น้อง มาสู่เงินกอดก็มากับเขาไอวอนเนาะกะผู้คนมาหลายพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ ยังบ่เห็นไปมากถือว่ามากัปตันมาเสาเนาะ มาเสาปกติก็สิเป็นตอนเที่ยง มาถวายอั่นสังฆทานพระเขา ตอนเที่ยงก็สิมาหลาย หลวงปู่ เพิ่นก็ลงมา จากกุฏิเพิ่นหากะสันเขาเสาแล้ว ไอ้ย่านให้เขาน้อยเอาไปอั่นเคนให้อยู่พุ่นเลยบ่อ๋อ
พี่น้องกำลัง เอาน้ำกลับไปเคนให้เพิ่น บ่าวกับกับบ่าวแพงใส่เสื้อคือกันอลีเสื้อขาวเฮาไปใส่เสื้อดำ